เจ้านายมาแล้ว เจ้านายมาจะเข้าบ้านนอนแล้ว นี่เห็นไหม ผมก็จะมีแมวนะครับ ผมเลี้ยงแมวนะครับ เลี้ยงแมวนี่ ชื่อเจ้า ทมิน ทมิน เออทมินทมิน อันนี้เจ้า เจ้าโชค นี่ อันนี้ออกมาเนี่ย คาปู นี่เจ้าคาปู แล้วตัวนี้ อีซับ อีซับเนี่ยแม่ของ เจ้าคาปูนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่าง มารวย <laughs> มารวย แล้วก็มีตัวนี้อีก นี่ ตัวนี้ โอ้ หลายตัวเลย แล้วก็มีอีปุ้ง อีปุ้งเนี่ย ก็คือเป็นตัวที่แบบว่า ผู้ใหญ่บ้านเลย ในการ ในการอยู่คอกนี้นะครับ คอกทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ย นี่ นี่ ปุ้ง ปุ่นแหละ ด้วย ตัวใดส่งเสียง เฮงเฮง ส่งเสียง อันนี้น้องตรงนี้นะครับ ชื่อว่า เจนนิเฟอร์ เห็นไหม เขาจะดำมากเลย ดำทมิฬเลย นะเจนนิเฟอร์ มานี่ เจนนิเฟอร์ ปุ้งเดินมาแล้ว แล้วตอนนี้ชื่อทมิน เดี๋ยวดูหน้าเขา ดูหน้าเขา นี่ นี่ จริงๆถ้าไม่มีลายขาวๆเนี่ยครับ แต่ตัวดำเลยนะ ดำทมินเลย เหมือนเจนนิเฟอร์เลย ตัวนั้นน่ะ ตั้งชื่อให้มัน อันนี้ทมิน ไอตัวนั้นเจนนิเฟอร์ นะ ด้านนี้นี่ อีนี่ อีซับ อีซับ อีซับตัวมันยังไง เรามาดูตัวอีซับมัน ดูหน้ามัน สั้นๆ นี่ สั้น แค่กับหนามันนะพูดนะ บางหางมันพูดนะ พูดนะ อืม อีซับนี่มันก็เป็นแม่พวกนี้ไง แม่พวกตัวนี้ ตัวนี้น้อยเนี่ย นี่เห็นไหมนี่ ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยเกิดขึ้นมานี่ นี่ <laughs> แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนี่ มันชอบมานอนตะกร้าเจ้านาย ตะกร้าเจ้านายจะมีทั้งถุงเท้า ทั้งอะไรเนี่ย ถุงนี้ นี่มันก็มานอนตะกร้าเจ้านาย อืม มันมีลูกของอีจูด้วยนะ เอามึงจะมาเคลียร์กูหยังอีซับเนี่ยมาเคลียร์ข้างกูหยังนี่ฮะ โอ้ยอยากให้มารีวิวเขากล้องน้ำเขายี่นี่พูดนะ พูดนะอีซับนะไหนไหนมึงเนาะ มันกับมัน กดจะนะผมกดจะนะผม พูดนะ พูดนะนายเฮียนสันนี่ พูดนะ นายเฮียน สันอีซับ ซับ มันเนี่ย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  มันเนี่ยมันเนี่ย เดี๋ยวมาดู แม่มันอีกตัวเดี๋ยวมาดูแม่อีกตัวอีจู เดี๋ยวดูหน้าอีจูก่อนดิ หน้าเป็นยังไง อืม อันนี้บักทมินจะมาร่วมแจมกับเขา มา ไหนไหนจูนะ ไหนลูกมึงน่ะ นายเฮียนสันของมึงนี่นะ มึงที่บ่ ปุ่นนะ อืมไหนไหนมึงหนามันชัดๆด้วย ไหนหนามันน่ะ ปุ่นน่ะย่างหนี้แล้วมันดิหนีหนีไปไหน ไหน เบิ่งหน้ามันชัดๆด้วย หน้ามันนี่เป็นยังไงพูดนะ พูดนะ นายเฮียน สั้นๆนี่มึงที่บ่ นี่ <laughs> จับมันจับมันตีมัน จับมันยิงมัน กัดเขี้ยวมันน่ะ อืมเป็นไงบัดเนี่ย มึงลูกมึงเด้อ เบิ่งหน้าลูกมึงนี่เห็นปะเบิ่งหน้าลูกมึงนี่นี่ลูกมึงไง หน้าเหียนสั้นๆนี่ อืม เป็นไหนเบิ่งหน้ามึงเด้อไหน โอ้ยผู้งามหลายผู้งามคัก หน้าเหียนดังก็บ่มี อืม เหียนสั้นๆโอ้ย พูดนะ พูดนะ พูดนะคัก พูดนะ นี่ลูกมึงนี่ นี่มึงหน้าตาลูกมึงดูบัดนี้ เบิ่ง หน้าตาลูกมึง อืมเห็นไหมนะ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่ลูกมึงนี่นี่นอนตะกร้ากูนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่มาเบิ่งนะหน้าตามันเป็นเด้ พุ่นน่ะ นี่น้อยนี่ โอ้นี่น้อยนี่คักเด้นี่บักหลานนี่น้อยนี่คักพุ่นเนี่ยพุ่นเนี่ย พุ่นเนี่ยเบิ่งแม่มันพุ่นน่ะ อืม เบิ่งลูกอีซับบัดนี้อีซับนี่หน้าตาจั่งซี้ พุ่นน่ะเบิ่งหน้าตามัน พุ่นน่ะ เฮ้ยตาฮักคือจั่งนี่ พุ่นเนี่ยหน้ามันพุ่นน่ะ พุ่นเนี่ย หน้ามันเบิ่งหน้ามันเออ เบิ่งลูกมันบัดนี้ พุ่นน่ะ ขี้ ของลูกมันพุ่นแหละพุ่นแหละ พุ่น เดี๋ยวมึงหน้าลูกมันเต็มๆบัดนี้ เดี๋ยวต้องหาอี อีหยังวะ อีคาปู ใส่คาปู คาปูชิโน่ใส่ปะ นี่ไง มัน ไปใส่แล้ว กี่นี่ นี่ เบิ่งหน้ามันนะ คาปู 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 คาปูคาปู นอน เบิ่งหน้าเด้อ เบิ่นเนี่ย เอ้ยลูกอีซับ เนี่ยเบิ่นเนี่ย เขาเจียมัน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  ตัวไหนอีกปุ่นอ่ะเห็นตัวไหนเห็นมือตัวไหนอีกปุ่นอ่ะ เอ้ย ตีมันตีมัน ตีมันตีมัน เขาเจียมัน นี่ตีมัน มันก็ให้ตีซื่อแหละครับแต่ว่ามันมันก็มันก็หยอกเขานะปุ่นน่ะปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะปุ่นมึงตัวมัน เขาจับมัน จับมันให้ ไหนเอ๊ะเอ๊ะเห็นตัวไหนบ่เห็นมือตัวไหนบ่ ปุ่นน่ะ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  ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ จัดการมันจัดการมัน จัดการมัน นี่ บัก นี่เฮอร์คิวลิสเนี่ยเฮอร์คิวลิสสบายดีนะเฮอร์คิวลิสซุมื้อนี่ เฮอร์คิวลิสหายแล้วเฮอร์คิวลิสบักหลาเฮาบ่ตายแล้ว พุ่นแหล้วพุ่นแหล้วพุ่นแหล้วมันย่างได้แต่ว่าขาเพิ่นบ่สมบูรณ์เด้ข้างหนึ่งเฮอร์คิวลิสพุ่นแหล้ว เฮอร์คิวลิสนี่พุ่นแหละพุ่นแหละพุ่นแหละ ขาเพิ่นพิการเด้ข้างหนึ่ง เนี่ย แต่เพิ่นก็อยู่ได้เด้เฮอร์คิวลิสน่ะเฮอร์คิวลิสเก่งคือหยังนี่บักหลานี่ พุ่นแหล้วเฮอร์คิวลิส หายแล้วเฮอร์คิวลิสน่ะ จากที่ว่ารถเหยียบมานี่นะเนาะขาเนาะ นะ ขานี่หายไปเลยนี่ข้างนึง แต่ว่าเขาก็อยู่ได้ครับ นี่เฮอร์คิวลิสเก่งคือหยังนี่ พุ่นน่ะ อยู่กับตัวอื่นได้แล้วเขาก็ย่างไปได้ เด้ เด้ ก็ย่างจั่งซี้ล่ะขานี่มันบ่ได้แกก็ย่างไปจั่งซั้น เด้แกก็ลากขาไป เฮอร์คิวลิสพู้นแหล้วปีนก็ได้เก่งขนาดพู้นน่ะ <laughs> เฮอร์คิวลิสพู้นแหล้ว เฮอร์คิวลิสพู้นแหล้ว เก่งคักพู้นแหล้วปีนก็ไป <laughs> พู้นแหล้ว บักคาปูชิโน่ไปแล้วพู้นแหล้วเล่นนำเขาอะ ลูกอีซับอะ พู้นแหล้วลูกอีซับอะเด้แม่มันก็ได้ แม่มันนอนอยู่ซับ ซับ หน้าตาอีซับ เออเออตวน เอ๊ะมันเป็นไงหน้าตา หน้าตาไอ้ซับอะเป็นจั่งใด ไหน ฮ้องไหมเด้อ หืม อืม ซับ <laughs> อีซับ